ถ้ายกเลิก Test and Go เดือนพฤษภาคม อาจมีคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศถึง หนึ่ง ล้านคนในปีนี้ อืม แล้วคนจัดการประเทศเขาจะอยากได้แบบนี้หรือ เพราะว่าที่บอกว่าถึง หนึ่ง ล้านเนี่ยไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะ เป็นคนไทยที่จะออกไปเที่ยว คือนักท่องเที่ยวขาออก ไม่ใช่นักท่องเที่ยวขาเข้า แล้วเขาจะอยากได้หรือ เอาเงินไปผลาญนอกประเทศทำไม หมายถึงว่าคนโบราณโบราณก็อาจจะคิดแบบนี้ ส่วนตัวเนี่ย อ๊อฟไม่เคยคิดนะครับ ไม่เคยคิดเลยว่าการออกไปเที่ยวนอกประเทศเนี่ย มันจะเป็นการเอาเงินไปผลาญ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยต้องเห็นในสิ่งที่มันกว้างไกล ไม่ควรแต่จะอยู่แต่ที่เดิมๆ ไม่ออกไปไหน แล้วก็คนประเทศของเราคือเฉพาะที่ถือพาสปอร์ตไทยอย่างเดียวเนี่ย เป็นพาสปอร์ตที่ด้อยมากๆ คือตัวพาสปอร์ตไม่ได้ด้อย แต่ว่า เอ่อสิทธิของพาสปอร์ตเนี่ยด้อย เพราะว่าไป ได้แค่ไม่เกิน สามสิบเก้า ประเทศที่ได้แบบฟรีวีซ่า ก็คือคนไทยไปไหนก็จะต้องขอวีซ่า ทั้งที่อ๊อฟเคยพูดข่าวไปมาเลเซีย ประเทศที่อาจจะ ล้ำกว่าเรานิดนึงแล้วกัน เข้าได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ประเทศ คือมีความใกล้เคียงกันมาก แต่จะล้ำกว่าเรานิดนึง ได้มากกว่าเราตั้งสามเท่า รวมทั้งคนมาเลเซียมายุโรปก็ไม่ต้องขอวีซ่า น่าอิจฉาขนาดไหน แสดงว่าเราเนี่ยโดนบล็อกด้วยเรื่องของวีซ่ามาตลอด แล้วก็มีคนบอกว่าก็ต่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะพวกประเทศฝรั่งทั้งหลายเนี่ย เขาให้เราต้องขอวีซ่า เพราะว่า คนประเทศของเราเนี่ยเคยไปทำงานหน้าไว้เยอะที่ต่างประเทศ แล้วเขาก็เลยกลัวว่าจะแอบหลบหนีเข้าประเทศอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีส่วนจริงอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ได้อยากจะโทษ คือถ้าคนเราอะที่แบบอยากไปทำงานต่างประเทศเนี่ย ก็เพราะว่าเขาต้องการชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะใช่ไหม มีใครบ้างอ่ะ ถ้าชีวิตตัวเองดีอยู่แล้วเนี่ย เขาจะอยากไปไกลบ้านไกลเมืองไม่มี แสดงว่าปัญหามันอยู่ที่ใคร ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีคนทำแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อย คนส่วนใหญ่เขาโอเค แต่ว่าประเด็นคือเราต้องพุ่งไปที่คนจัดการประเทศ ไม่ใช่เฉพาะตอนที่เป็นอยู่ตอนนี้ ทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมา ไม่งั้นแล้วเนี่ยจะมีคนออกไป บางคนมีครอบครัวแล้ว แล้วทำไมจะต้องอยากออกไปทำงานเป็นแรงงานในต่างประเทศด้วย ถ้าเกิดเขาไม่ได้ต้องการชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็เรื่องของวีซ่าเนี่ยก็พอรู้บ้างว่ามันขึ้นอยู่กับการเจรจาของภาครัฐแต่ละประเทศด้วย แสดงว่าภาครัฐของเราเนี่ยไม่ค่อยสนับสนุนใช่ไหม ก็ไม่ได้โทษใครเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มาหลายสิบปี แสดงว่าทุกยุคนั่นแหละ ครับ ก็ออกนอกเรื่องไปเยอะเลยกลับมาตามหัวข้อนะครับ เอ่อ นักท่องเที่ยว น่าจะหมายถึงคนไทยที่จะไปเที่ยวนั่นแหละ ชะลอการตัดสินใจที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นสำหรับนักเดินทางชาวไทย ตรงนี้น่าจะหมายถึงคนที่ฐานะกลางๆนิดนึง ไม่ได้มีงบประมาณเยอะเขาก็จะชะลอ แต่ณเวลานี้คนที่มีฐานะพอสมควร แล้วก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ลำบากมาก ก็จะไม่ชะลอแล้ว ก็คือไม่รอนั่นเอง ก็จะรีบไปเลย เพราะว่าต่างประเทศเขามีการเข้าที่ง่ายขึ้น แต่คนที่อาจจะลำบากขึ้นหรือว่ารายได้กลางๆเนี่ยก็จะยังชะลออยู่ ก็เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ เนี่ยก็ตามที่บอกนะครับ ตอนนี้เฉพาะคนที่มีรายได้สูงเท่านั้น ที่จะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกับที่เคยทำที่ผ่านมา แต่คนที่มีรายได้น้อย ก็จะยังคงพยายามระแวดระวังอยู่ เพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดี ซึ่งจะส่งผลกับงานแล้วก็เงินเดือนของพวกเขา แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยน่าจะหมายถึงกลุ่มที่จะไปทัวร์ซะมากกว่า เพราะคนพูดก็สมาคมทัวร์ สมาคมทัวร์ขาออกนะ มันจะมีสองสมาคม สมาคมทัวร์ขาเข้าก็คือรับต่างชาติ ส่วนช่วงนี้เงียบปากเลยอ้อล่าสุดก่อนจะเงียบปากก็คือบอกว่ารีบเปิดไปตอนนี้ก็พวกพี่ๆจีนพี่ๆญี่ปุ่นก็มาน้อยอยู่ดี ก็ไม่ต้องรีบก็ได้ เดี๋ยวรอปลายปีอ่าแต่ตอนนี้คือเป็นหน้าของสมาคมขาออก <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่คนไทยที่มีฐานะนิดนึงก็จะไปยุโรปใช่ไหมก็จะเป็นช่วงซัมเมอร์พอดี แต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อจะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับทัวร์พวกนี้ก็คือกลุ่มคนที่ไปกันเอง ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะมากขึ้นนั่นแหละ ก็มันมากขึ้นเพราะซัมเมอร์นะ แต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยคือถ้าไปช่วงซัมเมอร์เป็นปกติก็ไม่ได้มากกว่าก่อนโควิดสักเท่าไหร่แล้วสำหรับคนที่จะไปเอง ฉะนั้นที่จะแพงก็คือคนที่ไปทัวร์นั่นแหละ เพราะว่าค่าใช้จ่ายกับทัวร์เนี่ยตอนนี้ก็คือสูงกว่าก่อนที่จะมีโควิดเยอะเลย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าค่าเครื่องบินที่สูงขึ้นจากการที่น้ำมันแพง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวหารน้อยลง เพราะว่าคนไม่กล้าไปทีหนึ่งกลุ่มเยอะๆแล้วข่าวก่อนก็เขาบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปกลุ่มละ ยี่สิบถึงสามสิบ คน ตอนนี้ก็จะต้องจัดให้เหลือประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนอ้อประมาณ สิบถึงสิบห้า คน ฉะนั้นตัวหารเหลือแค่ครึ่งเดียว แต่ว่าค่าใช้จ่ายมากขึ้นกว่าเดิมอีก ฉะนั้นต่อคนก็จะต้องสูงขึ้น ก็ถ้าไปทัวร์ค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าโรงแรม ค่าไกด์ ค่าตั๋วต่างๆ ค่าเดินทาง แล้วก็มันจะมีเงื่อนไขที่ต่างกันว่าต้องตรวจก่อนเข้าไหม แต่ที่แน่ๆขากลับประเทศตัวเองนะ เวลานี้ก็คือยังต้องตรวจหลังเข้าอีกต่างหาก ฉะนั้นแล้วถ้าต้องการให้มันง่ายขึ้นก็คือจะต้องเลิก Test and Go นะครับ ถ้ายกเลิกใน ตอนหนึ่งพฤษภาเนี่ยเลิก Test and Go คือเหลือแค่ตรวจ เอ ที เค ขาเข้าเนี่ย จำนวนนักท่องเที่ยวขาออกก็คือคนไทยที่ออกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยน่าจะถึงหนึ่งล้านคนภายในปีนี้เนี่ยตามหัวข้อเลย ของเดิมก่อนโควิดเคยได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ สิบเอ็ด ล้าน แสดงว่าอีกสิบล้านที่เคยไปเที่ยวก่อนโควิดก็ยังไม่ไป ฉะนั้นมีแค่หนึ่งล้านจากสิบเอ็ดล้านเท่านั้นที่จะไปในปีนี้วงเล็บถ้าเลิก Test and Go ตั้งแต่เดือนพฤษภานะ ถ้ายังไม่เลิก Test and Go ก็คงไม่ถึงหรอก ถ้าเราได้ตัวเลขหนึ่งล้านคนคนไทยที่ออกไปเที่ยวเนี่ยก็จะช่วยผู้ประกอบการทัวร์ที่จะกลับมาเริ่มธุรกิจใหม่ได้มากเลยเขาคงจะอยากนะเพราะว่าเขาก็มองเป็นเรื่องของการเอาเงินออกไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไง ที่จริงทางสมาคมนี้ควรจะไฟท์ในการสื่อสารเรื่องพวกนี้ด้วยว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เรื่องของการสุรุ่ยสุร่ายนะ คือบางคนไปแล้วจะไปซื้อของแบรนด์เนมของแพงๆมันก็เรื่องส่วนตัวของเขาแต่หมายถึงในภาพรวมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของการสุรุ่ยสุร่าย ตอนนี้ครึ่งหนึ่งของสมาชิกสมาคมเนี่ยซึ่งมีประมาณแปดร้อย บริษัทมั้ง ก็ตอนนี้ได้ปิดตัวไปแล้วแล้วก็มีบริษัทที่ยังคง active อยู่ดำเนินการอยู่แค่สองร้อยบริษัทและส่วนที่เหลือก็คือเหมือนกับว่ายังไม่ได้เจ๊งแต่แค่แค่รอเฉยๆรอก่อนว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมถึงค่อยทำ คือเจ๊งไปแล้วแน่ๆสี่ร้อยครึ่งหนึ่ง แล้วก็ wait and see สองร้อยแล้วก็กำลังยังทำอยู่สองร้อย ถ้าปีนี้จะถึงหนึ่งล้านเนี่ยปีที่แล้วเท่าไหร่ปีที่แล้วมีแค่หนึ่งแสนเท่านั้น ส่วนหนึ่งที่คนยังไม่อยากไปเพราะว่าคือไม่ใช่เพราะว่ากลัวต่างประเทศนะมันก็ใช่ส่วนหนึ่งแต่ว่าที่กลัวมากกว่าคือทางฝั่งตัวเองนั่นแหละว่ารัฐบาลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกฎบ่อยมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาฉะนั้นก็กังวลว่าถ้าช่วงที่กำลังออกไปเนี่ยเกิดมีการเปลี่ยนอะไรอีกขึ้นมาเนี่ยก็จะแย่จะบอกให้ว่าจริงๆแล้วถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยนะส่วนใหญ่จะเป็นอาทิตย์ที่สามของเดือนทั้งนั้นแหละที่จะประชุมเสร็จแล้วก็จะเอฟเฟกต์จริงๆก็คือวันที่หนึ่งของทุกเดือนฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้กลับตอนคาบเกี่ยวของวันที่หนึ่งของทุกเดือนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ประเทศญี่ปุ่นที่เป็นเป้าหมายยอดนิยมของคนไทยตอนนี้ก็คาดหวังว่าจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งในไตรมาสที่สาม เอาว่าน่าจะยากนะเพราะเขาบอกเองนะนายกญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่เปิดตอนนี้ เพราะว่าต้องการคะแนนเสียงเอ้ยไม่ใช่เอ่อเพราะว่าเปิดแล้วเดี๋ยวก็พุ่งจะรอดูประเทศอื่นไปอีก มีบริษัททัวร์แห่งหนึ่งซึ่งคล่อมสองทางเลยเอาทั้งขาเข้าทั้งขาออกเลย ก็บอกว่าคนไทยส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้ได้จองล่วงหน้าแล้วกับเป้าหมายที่ไม่ได้มีข้อแม้ใดๆมากอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์อังกฤษตุรกีและดูไบ ครับก็อันนี้ประโยคเด็ดเลยนะ น่าจะเป็นผู้ประกอบการทัวร์อันนี้แหละที่บอกว่าคล่อมสองทางเลยนี่แหละขาเข้าขาออกนี่แหละ ก็บอกว่าผู้คนเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะอยู่ร่วมกับไวรัสได้ยังไงและเรียนรู้วิธีป้องกันตัวเองได้อยู่แล้ว อ่า คือมันก็เลยเป็นผลว่าทำไมถึงมียอดจองล่วงหน้าเยอะไงเขาก็เลยประมาณว่าอ่าถ้าเกิดคนเขากลัวเขาจะจองทำไมล่ะแสดงว่าคนเขาไม่ได้กลัวหมายถึงว่าคนไทยในประเทศเนี่ยเขาไม่ได้กลัวฉะนั้นเขารู้อยู่แล้วว่าจะอยู่ร่วมกับโควิดนี้ยังไงฉะนั้นไอ้ที่เอาแต่อ้างอยู่ทุกวันเนี่ยเพื่อความปลอดภัยสารพัดเนี่ยคนเขารู้แก้วกันหมดแล้วเหลือแต่ว่า จะแถเรื่องนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะครับที่ผ่านมาก็เสนอแต่มุมขาเข้ามาตลอดนะเพราะว่ามุมในประเทศเนี่ยคือเงียบกันมาตลอดเลยใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมีสายพันธุ์ใหม่อะไรใหม่ก็อ่ะโดนมาตรการอะไรกันไปอีกแล้วเขาก็ได้โอกาสต่อพรกอะไรของเขามาเรื่อยๆตอนนี้สองปีกว่าแล้ว ต่อมากี่ปีก็ไม่เห็นจะทำให้จัดการได้ราบคาบสักทีหนึ่งใช่ไหมคือสรุปว่ามันไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการป้องกันโควิดเลย แต่ทีนี้เรื่องของเอ่อคนขาออกเนี่ยที่จะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการกดดันนะครับว่าคือก่อนหน้านี้มีแต่คนจะเข้าแล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวพวกต่างประเทศนำเชื้อแล้วก็มุมของในประเทศก็คืออยากได้คะแนนเสียงก็จะเอาใจว่าเหมือนเหมือนว่าโทษว่าคนที่เข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยเป็นแพะ แล้วก็จะเอาคะแนนเสียงจากคนที่อยู่ในประเทศแต่ตอนนี้เริ่มแล้วก็ยังไม่ได้บอกว่าเยอะมากหรืออะไรเริ่มแล้วคนที่อยู่ในประเทศเนี่ยซึ่งเป็นฐานคะแนนของเขาเนี่ยก็จะอยากออกไปด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกว่ายังไงก็ตามก็จะต้องเลิกแต่จะเลิกเร็วแค่ไหนก็อีกเรื่องนึง ครับแล้วทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับภายในปีนี้เตรียมตัวจะออกไปเที่ยวต่างประเทศกันแล้วหรือยังก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ